อายุประมาณเท่าไหร่คะ
กำลังจะสามสิบครับ
ใหญ่ไหมคะหมายถึงช่วงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หัวใหญ่ครับ
หมายถึงหัวหรือหัวเข่าคะ
หัวศอกหัวศอกใหญ่
อ่ะงั้นเรามาเข้าเรื่องถึงหัวกันเลยดีกว่าค่ะว่า <laughs> เป็นแรปเปอร์ปะคะ
โยโย
ไม่ใช่จากสำเนียง ร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งท่อนค่ะ
สุดปัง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  แต่เราเคยเจอกันไงเจอกันร้านเหล้าเลยนั่งกินเหล้ากับพี่อ่ะ
เคยกินเหล้ากับเอ็มด้วยเหรอ
เออพี่ยังชวนไปกินต่อเลยวันนั้นน่ะ
พี่พี่ด้วย เอาแล้วความจริงปรากฏ ห้องนี้อาจจะเป็นผู้ชายห้องนี้อาจจะเป็นกระเทย กูเหนื่อยกว่าเดิมอีกอ่ะเอาจริงค่าตัวกูเพิ่มห้าเท่า เข้าไปโหลดแอป POPS นะแล้วมึงเตรียมดูเลยว่าอันนี้คือที่ผ่านมาถือว่าเหี้ยแล้วอันนี้คือเกินมนุษย์มนาไม่น่าเกิดเป็นคนเลยกูจะบอกให้คนก็จะรู้ว่าจริงๆอ่ะเออกูนี่แหละคือไอ้คนเหี้ยอย่างนี้แหละ